แซ่บมาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้องเก้าโมงสิบห้านาทีย่านมันบ่อิ่มของปลาแดกนี่เพิ่นเฮ็ดลาวๆเลยเด้อพี่น้องนี่ตำสดใส่กระเทียมสดใส่ข่าสดใบมะกรูดสดๆเลยมันเลยหอมแซ่บๆกินแล้วก็สิไปจัดร้านต่อโอ้โหคลุกเบิดแล้วตักกินเทื่อเดียวก็น่าก็เป็นตาแซ่บสุดยอดฉันกินเบิดถาดนี่สิบ่อิ่มฮอดมื้อแลงนี่พี่น้องสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับ KalasinInter มื้อนี้พี่น้องบ่ได้ออกไปไสเฝ้าร้านแม่บ่สำบายปวดแขวหลายก็เลยสิอั่นชวนพี่น้องมากินข้าวนำกันนะข้าวเช้าเด้อนี่พี่น้องข้าวเช้าตอนเก้าโมงสิบห้านาทีมากินนำกันพี่น้องอันมื้อเช้านี้ซื้อข้าวมันไก่กับเพิ่นกล่องหนึ่งยี่สิบห้าบาทย้านมันบ่อิ่มก็เลยอั่นเอาข้าวเจ้าเจ้าของตื่มใส่อีกหิวข้าวแฮงหรือมีบักแข้งบักแข้งเก็บมาแต่นาเอื้อยบักแตงนี่ซื้อกับรถมื้อเช้านี่พี่น้องเขามาขายสิบบาทบองปลาแดกก็ซื้อกับรถมีข้าวมันไก่มีอันนี้ผักเกษตรเก็บอยู่ข้างเรือนนี่ล่ะมาพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้ออันคันเอามือลุยก็อย่าอย่าถือสากันเด้อพี่น้องส่วนใหญ่ที่กินติ๊กสิมักเปิบมือเด้เอามือหยุมกินหยุมกินจั่งแซ่บอื้อบักแข้งครับแม่ปวดแขวได้สองมื้อแล้วบ่เซาจักเทื่อผู้เฒ่าเนาะบอกให้ว่าสิพาไปหาหมอก็บ่ไปพี่น้องก็เลยต้มข้าวให้กินเอายาให้กินติดพลาสเตอร์แก้ปวดให้ นี่นะพวกพวกปลาแดกเพิ่นแซ่บแซ่บ ข้าวแกงกัน ของปลาแดกนี่เพิ่นเฮ็ดลาวๆเลยเด้อพี่น้อง ตำสด ใส่กระเทียมสด ไอ้ ข่าสด ใบมะกรูดสดๆเลยมันเลยหอมแซ่บๆ กินแล้วก็สิไป จัดร้านต่อ โอ้ โห ตอนนี้ก็จัดมาได้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หกคักหลาย แต่ว่าค่อยๆเฮ็ดไป เจ้าของแพ้ฝุ่นพร้อมนะแต่ว่าก็ต้องได้ดันเฮ็ดบ่มีผู้เฮ็ด บ่ได้จ้างลูกน้อง เฮ็ดเอาเบิดซุอย่าง บ่ได้มา จ้ามีอยู่จ้ารองเท้า บอพอบอ คลุกเบิดแล้วตักกินเทื่อเดียวก็น่าก็เป็นตาแซ่บ ทั้งข้าวมันทั้งข้าว ขาวใส่กันเลย ข้าวมันเป็นแซ่บบ่ ข้าวมันเป็นแซ่บเลยพี่น้อง คลุกใส่ปลาแดกเลย ชอบใครชอบมันชอบฉันต่างหาก ไปคอยมากินกินนะพี่น้อง คลุกเข้ากันเข้ากัน แซ่บ สุดยอด อุ้ย เนี่ย เงียบนะเนี่ย คนนั้นลงไฮ่ลงนาจะไปหน่อยไปโรงเรียน อันนี้พ่อแม่มันเน่าได้เนี่ย แมงมุมจอมัน สับคือเขา ซื้อบักแตงสิบบาท บอกบักแตงสิบบาทมาสั่ง แล้วก็ข้าวมันไก่ ซื้อ เพื่อแม่ล่ะแต่เราปวดแขนเรากินไม่ได้ แล้วต้มข้าวให้เรากิน อืม แบบ เนี่ย ฉันกินเบิดถาดนี่สิบ่อิ่มฮอดมื้อแลงมื้อพี่น้อง ถาดหนึ่งเลยเนี่ย มาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บๆกรอบ ต้องยำดีๆ อันปลาแดกเพิ่นสับบ่แหลก สร้างสับลาบเนาะ แซ่บ มีหนังพร้อมกัน เห็นบ่ อืม ครับ คำ อืม อืม เป็นอ่อนอ่อน หวาน จะคำกันพี่น้อง คำสุดท้าย นี่ อู้เนี่ย อืม สุดท้ายกัน อืม อืม มันจะเป็นแนวอื่นกินหลายๆ สวดพี่เนาะ ยอดสุดยอด บองปลาแดกพี่น้องคลุกข้าวเจ้าร้อนๆแล้วก็ ผักหลายๆเนี่ยสุดยอดเลย คลุกกับคันมีไข่ต้มคลุกไข่ต้มนำแฮ่งสุดยอด อิ่มแล้วทีนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะที่อยู่นำกันจนจบคลิปที่ขออำนวยอวยพรให้พี่ให้น้อง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวยทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ติ๊กลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบายโชคดีเด้อพี่น้อง อิ่ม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 